เผลอแป๊บเดียวครับ ตอนนี้เราคุยกันไปเรื่องของแร่ที่อยู่ในแร่ภูเขาไฟนะครับ โดยการทั้งหมดตอนนี้ 6 ชนิดแล้วครับ วันนี้จะมาเติมต่อให้จบอีก 2 ชนิดครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปพูดคุยกับท่าน CEO นิรันดร์กันครับเราเดินทางมาถึงเขาเรียกว่าอีก
ครับอาจารย์
2 ตัวสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งมันเป็นยังไงและสำคัญยังไง ขออนุญาตให้พี่นิรันดร์ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
อีก2ชนิดแร่นะครับสุดท้ายเราพูดถึงแร่ดินมานก่อนครับอาจารย์
อ่า
นะครับคุณสมบัติที่เด่นๆของเขาเลยในการทำหน้าที่ก็คือช่วยยกระดับค่า pH ของดิน
อืม
คือค่า pH ของดินหรือเรียกว่าค่าความเป็นกลางเนื่องจากดินในบ้านเราอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้แล้วว่าดินในบ้านเราส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องของดินเป็นกรด
pH ของดิน ใช่ครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าดินเปรี้ยว
ดินเปรี้ยว
แบบรุนแรงนะครับในหลายพื้นที่ค่า
อืม
pH เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 7% ครับอาจารย์แต่ในบ้านเราปัจจุบันนี้จากการตรวจเช็คและจากการวิจัยของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยปรากฏว่าค่า
ครับ
pH อยู่ที่ประมาณ 4 ลงมา
โอ
ซึ่ง้ปัจจุบันนี้มันไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกครับอาจารย์
ครับ
มันจึงทำให้พืชไม่เจริญเติบโตได้อย่างที่เกษตรกรต้องการเพราะฉะนั้นแร่ดินมานจะเก่งในเรื่องของการปรับค่า
อืม
pH จากสมมุติเดิมค่า pH อยู่ที่ 3 หรือ 4 ก็ช่วยยกระดับขึ้นมาอยู่ที่ 6 อยู่ที่ 6.5 นะครับ
อ๋อ
ทำให้เหมาะสมกับการปลูกพืชทุกชนิด
โอ้เยี่ยมเลย
พืชก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้น
ครับ
และยังช่วยทำงานเหมือนเป็นตัวประสานงานกับพวกธาตุอาหารที่เป็นธาตุอาหารหลักไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน
อ๋อ ครับ
ฟอสฟอรัส
อืม
โพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมต่างๆซิลิก้าพวกนี้ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่เขาทำงานร่วมกันยกตัวอย่างเช่นอาจารย์จะทานก๋วยเตี๋ยวอาจารย์มีส้อมมีช้อนแต่มันไม่มีตะเกียบอ่ะ
ใช่มันไม่ถนัด
มันไม่ถนัดเพราะฉะนั้นมันต้องมีให้ครบเช่นเดียวกันวันนี้ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ยเมื่อเกษตรกรใส่ลงไปเขาก็ยังไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ต้องจับมือกับแร่ดินมานของเราเข้าไปช่วยเติมเต็มเหมือนเรามีตะเกียบเพิ่มเข้าไปมีประโยชน์ต่อพืชอย่างมากแล้วก็คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งของแร่ดินมานก็คือไปช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินเพราะจุลินทรีย์เนี่ยจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดี
อ่า อ๋อดินมานี่เองครับ ครับ ครับ
ที่มีประโยชน์ต่อพืชและจุลินทรีย์บางตัวที่ไม่มีประโยชน์จุลินทรีย์ที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนะครับไปบล็อกในส่วนของธาตุอาหารบางตัวที่พืชไม่สามารถเอาไปใช้ได้ครับอาจารย์
มาถึงอีกหนึ่งตัวครับตัวสุดท้าย
แร่ภูเขาไฟลาวาที่เราเรียกว่าแร่ภูเขาไฟลาวาเพราะสีเขาจะออกเหมือนลาวาแดงนะครับนี่คือแร่ภูเขาไฟลาวาซึ่งเราใส่ความเข้มข้นไว้สูงมากครับคุณสมบัติเด่นๆของแร่ภูเขาไฟลาวาเขาจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกับดินและจุลินทรีย์ที่ผมพูดเมื่อกี้ค้างไว้อาจารย์
ครับ
จุลินทรีย์บางตัวเขาจะทำหน้าที่บล็อกไม่ให้ธาตุอาหารไม่ให้จุลินทรีย์บางตัวทำงานได้อย่างเต็มที่พืชก็แน่นอนครับใส่ปุ๋ยใส่สารต่างๆลงไปพืชก็กินไม่ได้
อืม
เพราะมันติดเรื่องของค่า CEC ค่า CEC คือการ เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนประจุลบกับประจุบวกของดิน ตัวแร่ภูเขาไฟลาวามีคุณสมบัติพิเศษ ซึ่งสามารถทำให้จุลินทรีย์บางตัวที่มาบล็อกค่า CEC เอาไว้เนี่ยนะครับมันไม่สามารถบล็อกได้ จากประจุลบที่พืชไม่สามารถเติบโตไม่สามารถกินอาหารได้ ก็เปลี่ยนเป็นประจุบวก นั่นคือการเปลี่ยนค่า CEC นะครับและยังสามารถดูดกลับคาร์บอนไดออกไซด์ไปให้พืชเอาไปใช้
อืม
เพิ่มความเจริญเติบโต เพราะพืชกับคนใช้สลับกัน คนต้องการออกซิเจนนะครับแต่พืชต้องการคาร์บอน
แต่พืชต้องการ คาร์บอนได
ตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆ นอกจากการปรับค่า CEC หรือประจุลบประจุบวกแล้ว คุณสมบัติพิเศษที่เราได้มาจากงานวิจัยครับอาจารย์ วันนี้วิจัยมาแล้วว่าในแร่ภูเขาไฟลาวา มีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริมครบอยู่ในตัวเดียวเลย นี่คือสุดยอดนะครับที่เราต้องบอกว่าเราภาคภูมิใจในการที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรนำไปแก้ปัญหาครับอาจารย์ครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือแร่ธาตุสำคัญนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับมีทั้งหมด8แร่
มีแร่ฟอสเฟต
ฟอสเฟตครับ
แร่เพอร์ไลท์ครับแร่โดโลไมต์ครับแร่แคลเซียมคาร์บอเนตครับแร่เกาลีนแร่เบนโทไนต์
อ่าฮะ ครับ
แร่ดินปานและแร่ภูเขาไฟลาวาของเราครับ
ทั้งหมดนี้ครับคือเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชเพื่อที่ทำให้ดินนั้นมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็พืชผลเจริญงอกงามเองครับ